รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชิประบบไฟใหม่ให้กับ Garmin Fenix ห้า เอ็กซ์ กลับมาชาร์จไฟเปิดเครื่องติดได้ตามปกตินะครับ จากตอนแรกที่ ส่งมาก็คือชาร์จไฟเปิดเครื่องไม่ติด ตอนนี้ก็ชาร์จไฟเข้าที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ ถอดสายชาร์จนะครับ อันนี้สายชาร์จของลูกค้าเองที่เป็นแบบแป้นนะครับ ก็ทำงานได้ตามปกติ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ ทำงานได้ตามปกตินะครับนำไปจับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย ปุ่มเลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับทำงานได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็แนะนำว่าอย่าชาร์จไฟเกิน ห้า โวลต์นะครับ นาฬิกาทุกรุ่นทุกยี่ห้อยังไม่ได้รองรับระบบ ชาร์จไฟ เร็วนะครับ fast charge นะครับ อันนี้เซ็นเซอร์ heart rate ก็วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกตินะครับ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ นี่นะปุ่มย้อนกลับ ส่วนจุดชาร์จที่ทรุดตัวลงไปตรงนี้ก็แนะนำว่าให้ใช้แปรงสีฟันกับน้ำมันอเนกประสงค์นะครับ ปัดเช็ดทำความสะอาดให้แห้งนะครับ ก็ค่อยเชื่อมต่อสายชาร์จนะครับ ก็จะไม่ทรุดตัวลงไปมากกว่านี้นะครับ เชื่อมต่อสายชาร์จนะครับ นี่นะฮะ ก็ ชาร์จไฟ ขึ้นสถานะมอเตอร์สั่น ทำงานได้ตามปกติพร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ขอบคุณมากครับ